เรียกเรามาทำไมแต่เช้าเลยเนี่ย หน้ายังไม่ได้แต่งเลย
ให้ฉันแต่งคนเดียวก็พอ อย่าขยับ ยกมือขึ้น ถ้าเธอขยับ ฉันกดถ่ายแน่
นี่จะทำอะไรอ่ะ ฉันหน้าสดอยู่นะ
เธอก็รู้นี่ว่าหน้าสดอ่ะมันถ่ายรูปไม่ได้ แต่เธออ่ะก็มาแอบถ่ายรูปฉันตอนที่ฉันหลับ
ก็สวยดีนี่
สวยตรงไหนเนี่ย หน้าบานเหมือนจานดาวเทียม ดูสิอ้วนก็อ้วน เนี่ย
เรื่องแค่นี้ต้องโกรธด้วยเหรอ
เรื่องแค่นี้เหรอ เวลาเธอถ่ายรูปอ่ะทำไมเธอถึงบีบรูปตัวเองทำให้สวยได้แต่ทำไมรูปฉันอะทุกทีเลย ไม่เคยถ่ายให้สวยเลย
ฉันขอโทษ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ
ก็รูปมันหลุดไปแล้วอะ
ที่ฉันแต่งรูปอะก็เพราะว่าฉันอยากสวย
ฉันอะต่างหากที่สวย
โอเค นั้นได้
เฮ้ยอย่าฉันหน้าสดอยู่
ฉันจะถ่ายเธอทำให้คนทั้งโลกได้เห็นนี่แหละหน้าสดอะ
นี่แน่นี่แน่
อย่านะ
นี่แน่ เอาให้รู้ไปเลยนี่แน่
อย่านะ
นี่นี่นี่
เมือง
เอาไปเลย ดูสิไม่น่ามาทะเลาะกันเลยโทรศัพท์ก็แตก
เนาะ เนาะไม่ใช่เรื่องเลยอะแต่ฉันก็ขอโทษนะที่ฉันถ่ายรูปเธออะ
ไม่เป็นไรหรอก
เถียงอะไรกัน
เถียงกันเรื่องหน้าสดจ้ามาดาม
เถียงกันเรื่องหน้า
โอ้ย มานั่งเถียงทำไมหน้าส่งหน้าสดอ่ะ กินซะ ออร่าเสจะหน้าสดหรือไม่สดยังไงก็เป๊ะแน่นอน
ออร่าสิ
ออร่า